แค้นในใจลึกๆ แก้มบุ๋มปรียาดาแจงเรื่องที่กำลังพูดถึงตอนนี้ จากที่ทราบกันว่าแก้มบุ๋มนักแสดงสาวบทบาทนางร้าย เคยเผยว่าถูกปลดออกจากละคร หลังมีนักแสดงไม่สะดวกใจร่วมงานด้วย พร้อมลั่นสวยสู้เขาไม่ได้ทำเอากลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงกันอย่างมาก จนกระทั่งล่าสุดสาวแก้มบุ๋มออกมาเปิดใจผ่านสื่ออีกครั้ง โดยบอกว่าตนไม่ได้สร้างเรื่องอะไร มันคือเรื่องจริง เป็นไปตามที่เล่าในรายการ ตอนนี้ไม่อคติกับคนนั้นแล้ว เพราะหนูวันนั้นกับหนูวันนี้ ชีวิตหนูตอนนี้ดีกว่าเดิม แต่ก่อนหนูไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะ ตอนนี้มี สี่ถึงห้า ตัว ชีวิตมันดีขึ้น ก็ต้องขอบคุณเขามากกว่า ที่ทำให้หนูดีขึ้นแต่ในตอนนั้นบอกเลยว่าเสียใจเหมือนถูกเหยียบหน้า หนูใช้พูดคำนั้นจริงๆ ไม่ได้ออกมาแฉ เพราะหนูว่ามันเลยจุดนั้นไปแล้ว มันเป็นแค่สิ่งที่เขาถามเรา แล้วเราไม่รู้จะเต้าข่าวอย่างไร ว่าเราไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงเพราะอะไร เราเลยต้องพูดความจริงออกไป ส่วนหนึ่งอาจจะแค้นในใจลึกๆ แต่อีกส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าพูดไปดีไหมนะ แต่ก็พูดไปแล้ว บางทีก็บอกให้เขาตัดออก แต่เขาก็ลืมตัดออกมั้ง ก็ไม่เป็นไรหรอก